ว่าหนาวเดือนสี่เดือนห้าฟ้าสิมนคนสิเข็นเทิงพระเณรชีผ้าขาวสิเปลี่ยนแปรผันปีนซะแล้ว สุขสำบายดีมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำครับช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศก่อนเดินทางพี่น้อง เห็นจนชินตาเด้อทีมงานเขาเติมพลังครับ เก็บของเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ท้ายไปพุ่นมาคือหนังผีแท้นี่ควรโอ้ยผู้ขาไอไหลจนเสียงเสียงซ้ำหมอลำพี่น้องปานว่าได้ลำน้ำหมู่ อากาศมันเปลี่ยนเนาะยามมื้อเช้าเย็นเย็นสวยมาบัดร้อนเดี๋ยวนี้กำลังสิเริ่มคลายความเย็นออกแล้วเหลือแต่เหลือแต่ความร้อนสิมาบัดพ่อใหญ่องค์เวียดเจ้าได้หยังกินพ่อใหญ่องค์เวียด
อ่าหมูย่อหมูย่อ
หมูยออุบล
บ่
หมูยอไส
หมูย่อเด็ดอุดม
ต้มปลาแดงเด้อต้มปลา
หมูยอเมืองเดช
อืมก็บนเข้าไปอีพวก
เป็นเมนูอาหารเราครับอันนี้
เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อน
จ้ำหมูมีครับเฝ้ากินเฝ้าใบตัวเฮาบัดนี้ <coughs> ปานข่อยปานหมอลำใหญ่วะ
อืมเจ้าไปห้องมาแล้วมา
ข่อยไอจนเจ็บคอ
กินข้าวไป
เว้าเสียงเว้าปานหมอลำใหญ่คือพ่อใหญ่หยังคือพ่อใหญ่รอว่าเลาเป็นน่ะ
อืม
โอ้ยนั่นล่ะข่อยเว้าพื้นเลาซะข่อยเลยเป็นคือเลาเลยบัดนี้จั่งใดกล้าตั้งชื่อพ่อใหญ่รอว่าซั่นพอแต่เสียนี่เนาะเออทรงคือข่อยให้แน่เว้ย
เด้อ
เออเอิ้นพ่อใหญ่รอ
มันบ่แซ่บอ่ะ
พ่อใหญ่ผีบางบดเจ้ากินหยังนั่นซื้อเฟียสพ่อใหญ่
แสดงว่ามันแม่นหมูยอบนเนี่ยมันบ่แซ่บอย่าไปกินนะลูกหลานเอ้ยเดี๋ยวพ่อใหญ่กินผู้เดียว
ผีบางบด หั่น
อ่ามันบ่แซ่บอีก
มันหนาวอย่าไปกินใส่ปลาคอเด้อสิสูมันหนาวดิวะนี่ไหมยามดไอ้ยามเกี่ยวข้าวแนวมันแซ่บเนาะตัวกินเนาะ
โอ้ย
มันกะหลำเนี่ย
ตับไตไก่มื้อนั้นห้ามไปกินมันปึกมันหนาว่าดิแม่แนวมันแซ่บตัวเอาหมดว่า
กินมันสิ
เออ
บอกว่าอย่าไปกินมันไข่สิ
ปึกมันหนา เออ
ตับกงตับไก่อย่างงี้อย่าไปกินนะมัน เด็กน้อยเป็นสาง
เออ ตัวกินเป็นเนาะผู้เฒ่าเพราะงี้นี่แหละตัวลูกตัวหลานแม่นบ่เจ้า
มาแม่ยันบ้านนี้หลานมีแต่ลูกเยอะ
เอาคือว่าลูกหาห่มเสบียงแล้วก็สิบ่มีหลานอยู่ติพ่อ
ๆแม่งงั้นก็เห็นลูกสาวลาเขาบอกมึงไปเล่นใช่ผมยังตัวซ้ำนี้อยู่น่ะมันจะเอาหลานใช่ไหม
บัด บัดนี้ยามพ่อใหญ่อ้วนตายบ่ได้เผาง่ายเดะเดือนหนึ่งได้เผาบ่บุ
หาลูกมัดเด้อ
บ่ท่าเมีย
โอ้
เอ้าอีนั่นเด้อีอยู่ทางพุ่นทางสกลนครเด้อยู่ไสล่ะบัดนี้
เออเออ
แม่นอันนี้ที่บ้านค่ายบอก
สกลนครมาแล้วยังนครพนมเด้บัดนี้
บ้านไร่เขาไปติดสีพุ่นน่ะ
ศพเลยสิศพเลยสิเน่า
ก็นั่นแหละ
ติดหยังเกาะ
แม่อันอันผู้สาวขายตัวรถเด้อ
พอใครตัวเลยโอ้ยนั่นมันลูกสาวเป็นสาวแล้วมันได้ผัวแล้วมั้ง
เออ
สรุปลูกจะคน
สาม
เอาคือว่าหาห่มสะแบง
อันที่ อันที่เมียลูกรับลูกมันมาเนี่ย
บ่แม่นอันที่เด้าออกมานะสามไอ้ที่เขาเด้าแล้วนั่นหลายอยู่
เขาเดาแล้วเขาเอิ้นว่าเป็นลูกติเดี๋ยวนี้
เอ้าก็ลูกเมียก็จะเอื้อนลูกคือเขาตัว
โอ้ยนี่ตัวเขาเขาเจ้าว่าอั่นเฒ่าๆลูกข่อยกับลูกเจ้าตีลูกเฮานี่แหมงงบ่เจ้าว่า ลูกข่อยแหมผัวกับลูกติดเมียกับลูกติดมาตีลูกเฮาได้ลูกใหม่นำกันอีกไหมลูกข่อยกับลูกเจ้าตีลูกเฮาพะนะ
บักอ้วนๆน่ะคอยเลี้ยงตั้งแต่อนุบาลหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้คอยได้เงินว่ามันแล้วคุณน่ะ
ว่ามันขึ้น
ลูกเมียเด้นะมันมันลูกข่อยเด้
มันขึ้นซ่อมหลังคาติแม่นบ่
ฮะ
อืมเราว่าได้แหงนเบิ่งคุยมัน
เอาในเงินว่าแล้วมันนี่เลยละบัดน่ะ
เห็นไหม
อิหยัง
ไปเห็นแล้วก็ไปซะพูดรถมันไม่เป็นไรเบียนไป
เออไปไป
รถผิดกฎหมาย
รถผีบ้ายังแล่นหนี้แตะด่านโอ้
อาแตงสิ
รถหนีด่านเนาะ มีด่านเขาให้บอกพาดมื้อนี้เขาเห็นในเอ่อตตนี่ ขนส่งลงแซวซ่าเด้มื้อนี้
ไม่นะ
แม่น
เออเขาเขาต้องขนขึ้น ถ้าเขาขนลงเอาต้องขน
มึงบอกเราดูบอสมึงบอกเรา ที่ที่เนาะ
สองแปด สองแปดไปออกมาเมื่อสองแปดอะ เออจอดทางกันนั่นแหละ แม่นจะห่างกันออกมาแล้วกันเลยนะจูงออกกันไป
เขาว่าแฮ่งเฒ่าแฮ่งเป็นบ้าสิมันเท่านี้ตั่ว
บ่เบิ่งจากของ
มันนี่มีหมองไว้ป่าได้หมดเลยนะ
กูบ่มีแน่นี่แหมบ้านแตกสวดๆอยู่นี่แหม
เออโอ้ยกี่ตัวอีกแล้ว เขาเองว่าปลาบ่บอนอยู่ซ้ายนี่ยังบอนแต่สวยๆจังไงอ่ะ
ตอนตอนมันมันขึ้นตอนนี้เมื่อวานบ่บ้อนอีหลีแต่ตอนนี้บ้อนคัก
เห็นบ่
เป็นหมู่แตกสุดอีหลี
งอมมันงอม
มันง่อมหมู่ง่อมเผ่า
มันถึงมากวาด
เออ มันมาฟังหมอลำ
แม่นแม่นมัน
มันขึ้นบ้านนี่ครับ
เอากินข้าวแม่ตลอดถ้าแม่เบียร์ติดสองกล่องนึงก็ได้
เออ
ในขานเอาขึ้นรถ
โอ้เมื่อคืนครับมันร้องลูกพี่นี่มันผ่านมา
เออ
ชนะ2-0 เราต่อเราต่อเครื่องลูก
เออ เออ
ต่อเครื่องลูก หลังจากได้ลูกหนึ่งแล้วนะ
เออ
ให้ตัวมันนำฮอดสามอะ
เกือบแล้ว
อืม เป็นตาใดในลูกที่สามเป็นตาใดตาใด
ไปเตะอยู่บ้านเขาบอกมาขึ้นเตะอยู่บ้านเขาบ้านเขา
เบียร์เบียร์บ่ บักเดียวมันไปแล้ว
เตะอยู่
เดี๋ยว
เมียมาหับไปแล้ว
เตะอยู่สนามรถอะ
เตะอยู่สนามบอลตัวเนาะสิไปเตะอยู่ในบ้านนี่เนาะ
ป่องป่องเดียว
ตำตู้เย็นหลอดไฟห้างหมดแล้ว
พ่อบ่เสีย
อือมันต้องเอาจั่งซี้เด้
จะได้จับ
หมู่ถามบ่มีเหตุผลมันเอาจั่งซี้เด้ไผสิไปเตะบอลอยู่ในบ้านเนาะ
อืมลูกพี่เพิ่งไป
เป็นหยังสนามบอลเขาคือเฮ็ดประตู
ก็จับไก่คุ้มตัว
เออ เป็นหยังประตูฟุตบอลคือใส่ตาข่าย
ทำใต้ผาม่านมันจะเป็นโรงแรม
เพราะว่ามันหลีกัน
เอาไหมเอาไหมเป็นหยังประตู เป็นหยังประตูคือใส่ตาข่าย
สองทำใต้ผาม่านมันจะเป็นโรงแรมครับ
เอาเอามึง นี่เออ
ไปยังเมื่อประตู
แล้วแล้วทีมชาติไทยกับอันนั้นอันนั้นเตะกันเมื่อคืนนี่มึงเชียร์ข้างไหน
ผมเชื่อลูกพี่ครับ
กูเชียร์อยู่ข้างสนามบ่
บ่ก็ก็เชียร์อยู่นะ
เอาเราไปยังมือประตูคือใส่ถุงมือ
เอาคันใส่ถุงยางมันอีกจับ มันก็สิมึนโตเว้ย
บ่ครับตัดใส่ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้
เออบักนี่เบิ่งคลิปเดียวกันกับกูซั่นนะเล่นได้เฮาไป ไปนำกันได้บ่อนเฮา
ผมมาไปน้ำเจ้า
เอาติว่าบักผีมึง
ไอ้ถุงยางแล้วมัน
ผมไปนั่นไปหน่อย ป้านนี้ตะดันเลย
ไปยังสนามบอลเขาก็ยังปลูกหญ้า
มันปลูกต้นบอกว่ามันได้เลี้ยงลบยาก
อันเดียวกันกับกูอีหลีว่ะเออ
ไปต่อไม่ได้เลย
มึงว่าห้อย
ไปยากนะ
ห้อยสัตว์ประเภทไหนใหญ่ที่สุดในโลกตอบมา
ยอม
มึงห้อยสร้างห้อยเสียมก็ว่าไปตัวกูสิมีแนวเรียนติคันมึงว่าตอบอะมึงผีห้อยไดโนเสาร์ห้อยหยังก็ว่าไปตัว
เอาให้ลิง
ห้อยลิงบ่นะ
อ๋ออย่างยาวอยู่ดูทางนี้
ห้อยลิงวะนี่มันสิใหญ่หม้องไหนห้อยลิงอะ
เอาบักมือมิก
ตอบแบบว่าเจ้าว่า
ผิด
ไปไหนมึงก็บอกมากินข้าว
หยังกัน
ผิด
มึงจะตอบว่าหยังมึงก็ว่าไป
ผิดห้อยลิงผิด
ไปไหนอู้น่ะ
ห้อยลิงมื่นขี้ตมนี่ตูรูดไปแม่นบ่ล่ะ
มึงเข้าหรือสาม
น่ะ
มึงแทนที่สิตอบตอบห้อยสร้างห้อยไดโนเสาร์มันจั่งฮา
เดี๋ยวมันนอนร้องไห้
บ่ครับ
นั่งอยู่หน้าบิ๊กร้องไห้
โอ้
ตาตาบอด
โอ้
คันผมบ่ได้เกิดผู้อื่นก็บ่ต้องเกิดอะ
มาหักมุกกูก็ไปบ่เป็น
โอ้ยเสียงดังบ่ม่วนหรอก
เนาะ
สาวไปเอาหัวใหม่ดิ
เขาจะให้แมน
อิหยังเว้าเรื่องหยังกันทางนั้น
ที่ลงไปหัวไม่มึงเป็นอะไรล่ะ
บอลอยู่หน้าตู้ลำโพงไม่ได้ยินเสียงอย่างเลย
ลูกว่า ถ้ามึงสั่งผู้ใดในบ้านมึงเนี่ยมึงไปทำอันนี้เด้สร้างอหย่างบินได้
อืม
ช่างคิด
คำ
อย่าไปถามคนฮักนะ
คำตอบได้บ่นี่
คนตั้ง
เอาคำตอบคือ
สร้างพ่อสร้างแม่อยู่
เอาบรรยากาศพาเขา
นี่ นี่เบิ้ง
เบิ่งหยัง
เบิ้งลูกพี่มันตัวอย่าง
โอ้ก็ให้เราเล่นแหน่โดนๆจั่งได้เล่นกูเล่นจนหมดแล้วหมดบริษัทแล้วกูนั่นน่ะ
เจ้าจะมาเรียนเอายังไงยัง
เอา
ผมตอบมาได้ไหมเนี่ย
เอา
พุ่นพุ่นพุ่น
เอาพื้นฐานกูย้านมึงบ่ทันเนาะกูย้านมึงเล่นบ่ได้เนาะ
เอาพูดแล้วขวดน้ำขวดไปใส่อีกแล้วปะเนี่ย
โอ้ยเฒ่าผีปอบเนี่ยข้อยสิอวยกล้องหนีน่ะยังเว้าให้ข้อยอวยมาหาอยู่
บอกขวดน้ำขวดร้องมาไม่
เฒ่าพ่อใหญ่องค์เวียด
เอาอย่าไปสีแก้วพูดแล้วไป
เอาไปแล้วมั้ง
ไปสีเขียวไปสีเกียรติอยู่นี่
ไม่ไม่ลูกพี่ไปกรอกน้ำใส่รุ่น
ป๊าดเขียง
โอ้ ย
ว่าอย่านางเจ้าอย่าหนคนแฮงนะหม้อ
หัวอีปุ้งเอ้ย
แกเห็นไม่ได้เลยแกกอมับกอมับเนี่ย
ขวมเด้อ
ผลกอกมาว่าจะไปสีแขวมันลอยไปทางไหนแล้วขวดน้ำน่ะ
บ่ไปสีเขียวสิไปสีเกียรติวะพ่อใหญ่มักพ่อใหญ่มักจักอันแหน่ขอจักอันแหน่บ่บ่เอาอันเดียวพอมื้อเช้าผมก็ไปซื้อเหล้าเด้ผมก็สิกินอีกบักเดียบ่กินเนาะ
ขวดน้ำ ทั้งข้าคอยนะ
อยากไอก่อน ขอเด้อผมขอเด้อมุกอันนี้มุกสั่งนี่ผมขอเด้ออย่างเนี่ยผมจะไปถามอีไหม
บรรยากาศเตรียมของเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับบัดนี้ที่ยับยางง่ายครับ เดินทางครับอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีบ๊ายบายปูนปูน。